คือถ้าเรามีฝุ่นละออง ซึ่ง ฝุ่นก็มีหลายๆขนาดนะฮะ ตั้งแต่ขนาดค่อนข้างโต ถ้าฝุ่นหยาบนี่ปัญหาก็ไม่มาก พอมันจะหนักแล้วมันก็ ถึงแม้เกิดขึ้นมามันก็จะตกลงบน พื้นอย่างรวดเร็วนะฮะ ใช้เวลาไม่กี่วินาทีไม่กี่สิบวินาทีก็ถึงพื้นแล้ว แล้วถ้าฝุ่นละเอียด อย่างเช่นพวกไวรัสพวกนี้ขนาดมันจะเล็กมากนะฮะ เวลามันมีขนาดเล็กๆ ความเร็วในการตกตัว ถึงแม้อากาศเรานิ่งสนิทนะฮะ มันจะตกช้ามาก นะฮะ บางทีชั่วโมงหนึ่งตกตัวได้สักนิ้วสองนิ้วอะไรอย่างนี้นะฮะ ซึ่งมันน้อยมาก แล้วระหว่างนั้นก็มีลมมีอะไรพัดมามันก็ ลอยกลับขึ้นไปใหม่นะฮะ นั้นฝุ่นเหล่านี้ถ้าเราไม่กรองมันหรือไม่มีมาตรการพิเศษนะฮะ เราจะไม่สามารถให้มัน <coughs> ตกไปกองอยู่บนพื้น โดยธรรมชาติได้นะฮะ นั้น เราก็เลยต้องมาทำความรู้จักนิดนึงว่า ตัวอนุภาคมันมีพฤติกรรมยังไง เวลามันอยู่ในของไหลหรือว่าอยู่ในอากาศ หรือในบางครั้งถ้าเรา อาจจะกรองจาก น้ำเป็นสลอรี่ก็ หลักการก็คล้ายๆกันนะฮะ ก็เลยเป็นส่วนนี้ แต่ว่าเนื่องจาก คิดว่าพวกเราคงไม่ได้กะจะ ทำวิจัยลึกๆนะฮะ ข้อมูลจะมีอยู่ในเอกสารแต่ว่าจะไม่ลงรายละเอียดมากนะฮะ แต่ว่าถ้าสงสัยหรือสนใจอะไรเป็นพิเศษก็อยากจะให้ถามมากกว่านะฮะ เพื่อว่าจะได้มีเวลาให้อาจารย์ธวัชชัยได้พูดถึงหัวข้อ อันสุดท้ายมากขึ้นนะฮะ ว่า ในการ หลัก กรองหรือว่าฝุ่นหรือระบายอากาศหรือว่าการจับฝุ่นละออง ต่างๆที่ทางผมแล้วก็อาจารย์ธวัชชัยในอดีตได้ทำมานะฮะ เราเคยศึกษาปัญหาฝุ่นในโรงงานโม่หิน เคยดู พัฒนาตัว กรองฝุ่นละเอียดจากโรงสีข้าวที่เป็นแกลบนะฮะ โดยเอาแกลบมา ช่วยในการกรอง ฝุ่นละเอียดจากโรงสี หรือว่า ศึกษาใช้ไซโคลนสครับเบอร์นะฮะ ใน ฝุ่นเวลาฝุ่นละเอียดมากๆ เราจะจับได้ดีก็ต้องมี มาตรการพิเศษนะฮะ แล้ววิธีง่ายๆหนึ่งก็คือสเปรย์ละอองน้ำเพื่อจับฝุ่นละเอียดนะฮะ แต่ว่า เพื่อการผสมได้ดีเราก็จะใช้เป็นเครื่องไซโคลนนะฮะ เราเรียกเป็น cyclone scrubber เป็นต้นนะฮะเราก็มีการ ทำวิจัยในส่วนตรงนี้จริงๆอีกส่วนหนึ่งที่เคยทำแต่ว่าในครั้งนี้คิดว่าไม่มีเวลาพูดถึง ก็คือการจับแก๊สกลิ่นเหม็นนะฮะ ตอนนั้นที่เป็นประเด็นมากก็คือเวลาวัดต่างๆเวลาเผาฌาปนกิจนะฮะ ปล่องนี่มันจะมีกลิ่นออกมามากเพราะว่า บางครั้ง เวลาเผาก็ อาจจะมี ศพก็ใส่เสื้อผ้ามีวาง ทรัพย์สมบัติส่วนตัวเข้าไปด้วยอะไรอย่างนี้นะพวกพลาสติกพวกอะไร นะเวลาเผาก็จะมี พวกสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นนะฮะ ซึ่ง เนื่องจากการเผาไหม้อย่างสมบูรณ์นี่เป็นไปได้ยาก เราจะเตาเผาขยะที่ดีจะเผาไหม้อย่างสมบูรณ์นี่อุณหภูมิมันต้อง 800-900 ขึ้นไปนะฮะเราต้องให้มันเวลา ร้อนเป็นเวลาหลายวินาทีถึงจะเกิดการเผาไหม้ได้สมบูรณ์นะฮะ แต่ส่วนใหญ่เท่าที่เราเคยไปดูเคยไปวัด เตาเผาศพต่างๆก็อุณหภูมิ 400-500 500-600 แค่นั้นเอง แล้วถ้าเผารอบเดียว โดยไม่มีเตาอีกชั้นหนึ่งมาเผาให้หมดจดขึ้นนะฮะ มันจะมีฝุ่นมี ละอองต่างๆเหล่านี้ พวกไขมันพวกอะไรบางทีมันยังไม่ได้สลายตัวแต่มันแค่ ระเหยออกมานะฮะ นั่นก็ ใครที่มีคอนโดอยู่ใกล้ๆวัดธาตุทองแถวสุขุมวิทแถวอะไรก็จะมีนะฮะ อาคารสูงนี่ อยู่ไปสักพักหนึ่ง กระจกหน้าต่างอะไรต่ออะไรมันจะมีคราบมีอะไรมาติดนะฮะ ซึ่งจริงๆก็มาจากเมรุเผาศพนะฮะพวก สิ่งเหล่านั้นนะฮะ แต่ ทีนี้ในการกำจัดตอนนั้นที่เราทำกันก็คือ เพื่อให้จับอนุภาคเล็กๆในระดับโมเลกุลแก๊สได้เราก็ใช้ ประจุไฟฟ้านะฮะเราจะสร้าง เราเรียกเป็นอิเล็กตรอน ขึ้นมา ก็จะมีกระบอกแล้วก็มีโคโรนาแล้วก็สร้างอิเล็กตรอนโดยการปล่อยโคโรนานะฮะเวลาแก๊สโมเลกุลแก๊สวิ่งผ่านอิเล็กตรอนก็ชนกับอิเล็กตรอน โมเลกุลแก๊สก็จะมีประจุนะฮะแก๊สอันนี้อาจจะเป็น อะเซตัลดีไฮด์หรือว่าเป็นแก๊ส ที่มีกลิ่นเหม็นหรือว่าเป็นอันตรายนะฮะ แล้วเราก็จะมี ตัวขั้วอีกฝั่งหนึ่งให้มันวิ่งไปก็คล้ายๆหลักการจับฝุ่นด้วยไฟฟ้าสถิตนะฮะเพียงแต่ว่าอันนี้ ไม่ได้จับฝุ่นแต่ว่าจับแก๊สนะฮะซึ่งมันจะซับซ้อน ยากกว่านิดนึงในแง่ที่ว่าโมเลกุลมันจะเล็กกว่ามากนะฮะ ก็สามารถจับได้นะฮะ ก็เป็นงานที่เคยทำไว้เหมือนกันนะฮะเราเรียกเป็นระบบ electron attachment นะฮะ แต่คิดว่าในวันนี้คงไม่ได้มีการพูดรายละเอียดนะฮะ โอเคกลับมาเรื่อง ว่า ความรู้พื้นฐาน background สั้นๆว่าเทคโนโลยีอนุภาคคืออะไรนะฮะอันนี้ก็เป็นศัพท์ที่ในเมืองนอกมีสมาคมอะไรพวกนี้ตั้งมาร่วม 60-70 ปีนะฮะ บางแห่งก็เรียกเป็น powder ถ้าเราเรียก particle เรามักจะนึกถึงอนุภาคเพียงไม่กี่อนุภาคหรือไม่กี่เม็ดนะฮะแต่ถ้าเป็น powder ก็เป็น ผงในปริมาณมากๆนะฮะ ก็คือความเข้มข้นสูง แน่นอน particle technology ก็เป็นศาสตร์สาขาซึ่งใช้กันกว้างขวางใน หลายๆวงการนะฮะรวมทั้งเหมืองแร่รวมทั้งพวกอุตสาหกรรมเภสัชอาหารอะไรก็มีการใช้กันนะฮะ อาหารตอนหลังเพื่อให้ใช้งานได้สะดวก เราก็มักจะทำเป็นผง เมื่อครู่ไม่ได้บริการกาแฟแต่ว่ากาแฟเดี๋ยวนี้ก็เป็นผงถูกไหมฮะชาก็เป็นผงซุปเดี๋ยวนี้ก็เป็นผงแล้วก็รสชาติก็ดีนะฮะ มันสะดวกดีไม่ต้องมานั่ง ต้มซุปทานตอนเช้าอะไรก็ฉีกซองแล้วก็ใส่น้ำร้อนก็ได้ซุป กลิ่น หอม หวานทานได้ทันทีเป็นต้นนะฮะ นั่นก็มีการใช้ในอุตสาหกรรมอาหารอะไรด้วยนะฮะ แล้วก็ ทางด้านอุตสาหกรรมจริงๆในกระบวนการผลิตต่างๆตั้งแต่การป้อนการส่งการแยก การทำปฏิกิริยา fluidization นะฮะหรือการโค้ด เดี๋ยวนี้การทาสีรถยนต์ก็จะมีระบบ พ่นสีแล้วเป็น powder นะฮะ powder coat แล้วก็ค่อยไป sinter ให้มันเคลือบติดแน่นเป็นชั้นนะฮะแทนที่เราจะเอา สีที่มี solvent มีอะไรในสภาพเปียกไปฉีดพ่นนะฮะ ก็เป็น powder coating ก็มีนะฮะหรือระบบ โรงโม่ระบบบดอะไรต่ออะไรนะฮะ ก็มี ทีนี้ศัพท์ที่ใกล้กันอีกอันนึง ก็คือบางทีเราจะเรียกเป็น particulate matter หรือ PM นะฮะถ้าใครเรียนพวกมลภาวะอากาศจะพูดถึงคำว่า PM กันมาก PM ก็ย่อมาจาก particulate matter นะฮะ อย่าง PM 10 PM 10 ก็คงรู้จักนะฮะ เวลา อากาศเสียทิ้งออกมา 10 ก็คือ 10 ไมครอน หรือว่าไมโครมิเตอร์นะฮะว่าอากาศเสียนี้มีฝุ่นที่มีขนาดเล็กกว่า 10 ไมโครเมตรอยู่ปริมาณเท่าไหร่ กี่ ppm นะฮะ ก็เป็นตัวควบคุม มาตรฐานอากาศเสียที่สำคัญอันหนึ่งนะฮะ แต่ตอนหลังเราก็จะพบว่า ฝุ่นที่เป็นพิษมากๆ อย่างเช่นมาจากเครื่องยนต์ดีเซล มันจะเล็กกว่า PM10 นะฮะ อาจจะ เล็กกว่า 2.5 ไมครอน นะฮะ นั้นในเมืองนอกก็จะพูดถึง PM 2.5 พวกทาง EPA ก็จะบอกว่าต่อไปนี้ไม่คุมเฉพาะ PM10 แค่นั้นเอง อากาศสกปรกที่ทิ้งมาจากปล่องหรือทิ้งมาจากเครื่องยนต์ทิ้งมาจากอะไรต้องดู PM 2.5 ด้วยนะฮะ ก็เป็นต้น ศัพท์อีกคำหนึ่งที่ เราอาจจะ